นะครับพบกับผม BaconMan นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหา Starkk ครับใน map Verse Piece นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องมี Handle Starkk นะครับ ถ้าถามว่าหาไงครับ นี่ครับไปเกาะนี้เลยครับ เกาะซ้ายครับ เกาะซ้าย ให้เราเตรียมตังมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่มันจะใช้การสุ่มเยอะมากครับ ให้เราสุ่มหานี่ครับ Handle Starkk ครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ Gun Barrel ครับ Gun Barrel ให้หามาอย่างละ2อันนะครับ แล้วอย่างต่อไปนะครับทูฮงเงียวคุนะครับ หาได้โดยจากการตีบอสนะครับ แล้วก็เปิดกล่อง อย่างสุดท้ายครับคือ Resurrection Energy นะครับ หาได้โดยจากการตีบอส Starkk นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ 5,000 gem ด้วยนะครับ ถ้ามีนะครับให้เรากดทำไปเลยครับ เราจะได้มาเป็นปืนแบบนี้นะครับปืน <coughs> ไปรีวิวกันครับ รีวิวครับ ค่า Starkk นะครับ ไม่ใช่ครับ ค่า Aizen นี่ครับ skill Z ครับ เป็นการยิงไปนะครับ เป็นการยิงไม่ค่อยกว้างมากครับ นี่ครับ เป็นการยิงแบบนี้ครับ ตู้ม skill X ครับ เป็นการปล่อยคลื่น โอ้ย lag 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 skill C ครับ เป็นการยิงรัวๆนะครับ จะมีแค่3 skill นะครับ ขออนุญาตปรับครับ lag เกิน ไปครับ เราใช้ Aizen ฆ่าด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ damage การโจมตีก็จะอยู่ที่ 3,100 นะครับ แรงมากเลยทีเดียวเชียว อย่างต่อไปที่ผมจะสอนหานะครับ ก็คือ Aizen นะครับ สอนหา Aizen วิธีการหา Aizen นะครับ เราต้องมีทูฮอก เอ้ย ทูโฮเงียวคูนะครับ 5 อันนะครับ ถ้าถามว่าหาไงครับ นี่ครับ ใช้โฮเงียวคู fragment ในการเสกครับ โฮเงียวคู fragment หาได้จากการเอาของระดับ mythic ไปย่อยตรงเกาะซ้ายนะครับ นี่ครับ ตรงเกาะซ้าย <coughs> เอามาย่อยนะครับ เป็นฮอกเกียวกุครับ นี่ครับ ใช้ mythic 1อันนะครับ ย่อยไปเลยครับ นี่ครับ เราก็จะได้มันเป็นโฮงเงียวคุนะครับ ให้เราเอาไปเสกบอสนะครับ แล้วก็ฆ่านะครับ อย่างต่อไปครับ เป็นไอเซนไอพัทนะครับ ตีได้หาได้จากการตีไอเซนนะครับ นี่ครับ ตีอยู่เลยครับ ถ้าเราฆ่ามันได้มีโอกาส 5% ในการ drop ผ้าปิดตานะครับ มันจะมีวิธีการหา 2 อย่างนะครับ คือการใส่โค้ดนะครับ มันจะมีโค้ดให้ใส่ครับ มันจะได้ไอเซนไอพัทครับ แล้วก็อย่างต่อไปครับ ตีบอสครับ มีแค่2วิธีเท่านั้นนะครับ ที่สามารถหาไอพัทได้ ขอเวลาฆ่าบอสแป๊บนึงนะครับ โอ้ตาย เอา Starkk เกิดพอดี เราจะไปฆ่า Starkk ด้วยนะครับ ตายนี่ครับ drop ทูโฮงเงียวคุนะครับ อย่างต่อไปที่เราต้องหาคือโฮงเงียวคุ fragment ครับ หามา10อันนะครับ หามา10อันนะครับ ของใช้3อย่างก็จะมีไอเซนไอพัท1อันนะครับ แล้วก็โฮงเงียวคุ fragment 10อัน แล้วก็ทูโฮงเงียวคุนะครับ <coughs> เสร็จแล้วครับให้เราไปเกาะมารีนฟอร์ดนะครับ มาตรงนี้นะครับ มันจะมี Starkk เอ้ย ไอเซนยืนอยู่นะครับ นี่ครับ ใช้ 5,000 gem ครับ ไอเซนไอพัท1ครับ ทูฮอกโฮงเงียวคุ5อันนะครับ แล้วก็10โฮงเงียวคุ fragment นะครับ ให้เรากดทำนะครับ เราจะได้ไอเซนมานะครับ เราจะไปรีวิว skill กันครับ นี่ครับ รีวิวกับมันเอ้ย นี่ครับ อุ้ย ลืมครับ ลืม ไอเซนจะอัพเป็น special นะครับ โอ้ย อัพผิด นี่ครับ อัพเป็น special นะครับ ไปรีวิวตรงเกาะบอลแล้วนะครับ ปรับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟิกแบบเต็มๆนะครับ แต่ก็จะ lag หน่อยนะครับ นี่ครับ Starkk นี่ครับ Starkk ฆ่าเลยครับ สกิล Z นะครับ สกิล Z เอ้า ลืมไป ลืมไป ดูใหม่อีกทีนะครับ รอสกิล cooldown แป๊บครับ สกิล Z เป็นการฟันรัวๆครับ เป็นเอฟเฟกต์สีม่วงๆครับ ต่อไปสกิล X ครับ เป็นการปล่อยลำแสงพิฆาตดวงตาครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เป็นการปล่อยสายฟ้านะครับ นี่ครับ ต่อไปสกิล C ครับ เป็นการปล่อยเอฟเฟกต์ใหญ่ๆนะครับ ต่อไปสกิล V นะครับ เป็นการอะไรเนี่ย สร้างอะไรวะ ผนึกมาร ผนึกมารครับ โอเคครับ ถามว่าแรงไหมครับ โคตรแรงนะครับ ตีทีนึง 3,000 นะครับ นี่ครับ เราใช้ Starkk ตีด้วยนะครับ ตีครับ Starkk ตีเผื่อได้ครับ ไม่รู้ครับว่า drop กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะไม่หนึ่งก็ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว